สวัสดีครับผมก็มาพบกับช่องนายมะตูมอีกเช่นเคยนะฮะทุกคนสำหรับวันนี้นะฮะผมก็มาพบกับนายมะตูมนะฮะ ทุกคนอยู่ในช่วงของนายมะตูมบิดกระพือนะครับแต่ว่าเราไม่ได้กระพือไปไหนเนาะวันนี้ผมจะมาพาทุกคนนะครับมาชมรถ CBR 650R นะของยูทูบเบอร์คนดังฝั่งชลบุรีนะครับผมจะเป็นใครไม่ได้ครับผมไปพบกันเลยนะครับผม นั่งอย่างหล่อนะครับ นี่คือน้องไป X1 นะครับผมน้องไปต้อง X1 นะครับผม เอาไปไหนแล้ว
อ๋อสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาเมื่อกี้นึกว่ายืนอยู่ตรงนี้
อ๋อผม warp ไงผม warp อ๋อวันนี้พี่มาทำอะไรครับเนี่ย
เอามา แบบ รีวิวรถสิครับ
อ๋อรีวิวเหรอครับพี่อ๋อทำไมพี่ไม่นัดผมเลยครับโอ้โห
มาแบบมั่วๆงงมา
เมื่อกี้ผมแค่มาแบบนั่งเล่นชิวๆนะแบบไม่ได้มารีวิวนะ
หลอกเกินนะหลอกเกิน นี่ก็คือรถของน้องไปนะครับผม
ครับครับครับ
เป็นรถรุ่น อะไรครับ
เอา650F ครับเอ้ยไม่ใช่650R ครับ
จะไปเอสซะอย่างนั้น
อ๋อพอดีอยากได้ F
นี่ก็คือรถของน้องไปนะครับผม CBR 650R นะครับสีแดงเนาะ
ครับผม
อันนี้ปีไหนครับผม
อันนี้ปี2019ครับ ครับผม
2019ต้องถามก่อนว่า น้องไปขับมานานหรือยัง
คราวนี้นะครับก็ ถ้าใครติดตามก็จะรู้นะครับว่าตั้งแต่เดือน เดือนอะไรวะ <laughs> แล้วก็ทิ้งไปเลย ก็ประมาณ2-3 เดือนได้ละเออประมาณนั้นนะ
เดี๋ยวถ้าใครอยากรู้ไปดูช่องน้องไปนะครับผม Spider
ไปดูช่อง ดีกว่าเพราะพี่ก็ลืมนะครับ
X1 นะครับผม ถ้าแฟนคลับ FC น้องไปนะครับที่กำลังดูอยู่เนาะฝาก กดติดตามกด Subscribe ช่องนายมะตูมด้วยเด้อ <laughs> โอเค ต้องถามก่อนว่า CBR 650 ของน้องไปเนี่ยเป็นคันแรกในไซส์ที่เป็นรถแบบทรงสปอร์ตแบบนี้เลยไหมครับ
เมื่อก่อนก็ขับเป็น R15 นะครับผมถ้าใครที่จำกันได้นะครับสำหรับ ไบเกอร์นะครับแล้วตอนนี้ก็พออัพซีซีมาแล้วก็มีการ cast เกมเกิดขึ้นในช่องของเราก็เปลี่ยนเป็น Spider X1 นะครับผมอย่างเงี้ยที่มาที่ไป
อ๋อ เป็นที่มาที่ไปของช่องน้องไปนะครับผม
<laughs> ครับ
ปกติเล่นเกมอะไรครับ
ปกติเล่น Free Fire ครับแล้วก็พวก Red Alert ครับเกมเก่าๆครับอ้าวพี่น่าจะรู้จักนะพวกยูริ Red Alert อะ
ก็เก่าเกิน
<laughs> เอาพี่รู้จักเหรอ ตอนนี้เขาดังนะตอนนี้เขาดังนะ
รู้จักครับก็
ดังอยู่เกมนี้
ใช่สำหรับ แฟนคลับสายเกมนะครับผมไปดูช่องน้องไปอีกเช่นเคย มาก็เดี๋ยวเรามารีวิวรถกันเลยนะครับผมอันนี้เป็น
ครับ
CBR รถ ปีไหนครับ ผมถามแล้ว
ถามแล้ว
เอา
<laughs> เล่นมุกเล่นมุกใช่ไหมอ๋อมันเป็นมุกนะครับผม
เด็ก โอ้
มันเป็นมุกนะครับ
มาเลยเรามาดูของแต่งกันนะวันนี้ เอาจริงๆร่นสดมากเลยนะของแต่งของน้องไปที่เพิ่มเติมเข้ามาคืออะไรบ้างครับ
ต้องบอกกันแล้วว่าตัวนี้เป็น CBR 650R มือสองนะครับ ที่ผมได้เพิ่งไปออกมาเมื่อ 2-3 เดือนที่แล้วเป็นงานเป็นการหน่อย <laughs> ใช่มันพี่มันสวยมากคือ
โอ้ สภาพสวยนะ
อันนี้เป็นร้านของพี่ตีธนใบนะครับ ก็ คือผมเลือกไว้แล้วแหละหลายคันแล้ว มันมี 650 เข้ามาก่อนหน้าเนี่ยประมาณ2โอ้ยหลายคันอยู่ ผมก็เลยไม่ได้เลือกคันนั้นมันมีคันหนึ่งนะพี่ คือของแต่งแม่งโคตรเยอะ แต่ผมแบบโอ้เสียดายมากเลยซื้อไม่ทันก็แบบ
ออกไปก่อนใช่ไหม
ทุกใช่ไปก่อนเลยคราวนั้นอ่ะเป็นสีดำแล้วของแต่งอ่ะโคตรเยอะ
อ๋อ
แล้วก็แบบ ซื้อไม่ทันอ่ะเอาง่ายๆอ่ะ <laughs> ก็เลยเลือกคันนี้มาตอนนั้นก็เห็นว่าของแต่งมันอะไรมันเยอะนะคันเนี้ยเอาแล้วของแต่งกันเลยดีกว่า
น่าเสียดายนะ ครับ
นะจัดไปครับพี่
ครับผม
คืออย่างแรกเลยก็จะเป็นชิลนะครับ
ครับ
ชิลก็จะเป็นของ OR 6D นะครับผม ก็จะเป็นอันนี้เขาเรียกอะไร Kevlar ใช่ใช่ใช่ Kevlar
ได้ คาร์บ
Kevlar
อนนะครับ
ใช่ใช่
ครับชิ้นต่อไป
แล้วก็ชิ้นต่อไปก็จะเป็นอุกกระจกนะครับอุกกระจกของอะไรวะไอ้ของอะไรวะเนี่ย
นี่
ลืมอ่ะ
น้องๆก็ช่วยคอมเมนต์แล้วกันนะครับ
<laughs>
ถ้ารู้ยี่ห้อนี้นะ ต่อไปเลยครับ
ของอะไรวะเนี่ย แต่แว่นแป๊บนึง ไม่หล่อไม่หล่อถอดแว่นก่อน ก็อย่างที่สองนะเอ้ยอย่างไม่ใช่สิต้องอย่างที่สามดิ
อย่างที่สาม
อย่างที่สามต้องเป็นนี่เลย เขาเรียกอะไรนะ
กันรอย
กันรอยกันไข่ครับวัน
กันรอย กันไข่นะ
<laughs> กันไข่ครับ
กันไข่ถูถังนะ
ใช่มันก็จะมีตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ครับ
ตรงนี้ ก็มี3 ชิ้นนะครับกันรอย
ครับแล้วอย่างที่อะไรวะสี่
ไหนสี่
อย่างที่สี่ก็จะเป็นนี่เลย กันล้มนะครับผม
ครับผมอ๋ออันนี้กันลมนะ
ใช่ครับ แล้วก็จะเป็นกันล้มหน้าด้วย
ครับ
ครับ
ก็มีทำชุดกันล้มหน้าตรงนี้นะ
ครับ ก็แล้วก็จะเป็น นี่เลย
ท้าย
<laughs> ท้ายแม่เหล็ก
พับ
นี่ท้ายพับ ชึบเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นไฟหรี่นะทุกคน นี่ไฟหรี่
เลยนะ
ตรงนี้ก็จะไฟเลี้ยวปกตินะ
ครับ โอ้มีแม่เหล็กด้วย
ใช่พี่
อ๋อแน่นแน่นแน่น
นี่แน่นแน่นแน่นมากแล้วก็จะเป็นอะไรต่ออ่ะต้องบอกเลยว่ามีท่อแถมมาด้วย ตัวนี้
คือ ร้านเขาให้ท่อมาด้วยนะ
ใช่ครับตัวนี้จะเป็น N Spec นะครับทุกคน
ครับ
ฟังเสียงเลยไหม
อย่าเพิ่ง
<laughs> อย่าเพิ่งนะเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนนะครับ
ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าราคามันเท่าไหร่นะคือ พี่เคยได้ยินแบรนด์ N Spec ไหม
ตัวนี้เป็นแบรนด์ใหม่ที่เพิ่งเคยเจอนะ
อ๋อคือต้องบอกเลยว่าท่อตัวเนี้ยมันมาพร้อมรถเลยกับของแต่งอื่นอ่ะคือผมก็ไม่ค่อยรู้ราคาเท่าไหร่นะ
ท่อชุดนี้ราคาน่าจะอยู่หมื่นปลายๆนะ
อ๋อใช่พี่
ครับหมื่นปลายๆ ประมาณนี้
ครับ
นะครับ
ก็ของแต่งโดยรวมก็มีเท่านี้นะ
ครับ
เราบอกกันว่า 650R ตัวนี้ไม่มี Quick Shifter นะครับผมมีคนถามพี่หลายคนว่า รถพี่มี Quick Shifter ไหมจริงก็ไม่มีนะครับ
ไม่มีใช่ไหม
ใช่ครับต้องกำคลัตช์ตบปกติ
อ๋อ แต่ว่าสามารถใส่เพิ่มได้
ใช่ใส่เพิ่มได้พี่ 3,000ครับ
ในอนาคตเดี๋ยวอาจจะมี ไป
ก็นี้ก็เป็นหมวกกันน็อกของพี่นะครับ ก็ ราคาตอนนี้ก็อยู่ที่1,400นะครับคนไม่ต้องตกใจนะว่ามัน20,000บอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือมันจะเป็นแบบ AGV เนาะพี่เนาะใช่จะเป็นรุ่นคาร์บอนนะครับ
ครับ
แต่อันเนี้ยมันไม่ใช่ไงมันเป็น MRC เอาไปหุ้มคาร์บอนนะครับ
อืม
งานนี้ก็เป็นงานแบบพี่ชายแบบกันเองอะเข้าใจไหมพี่มันก็ไม่ได้เรียบอะไรขนาดนั้นอะ
ครับ แต่สวยนะคาร์บอนเขาเงามากเลย
ใช่ใช่ใช่
คาร์บอน
ยังไงพี่
เบา
<laughs> สุดๆใช่
เบามากครับ นี่นะ
มีคนถามหลายคนว่าเอ้ยราคาเท่าไหร่หมวกซื้อที่ไหนอะคือตอนนี้ต้องบอกแล้วว่า <laughs> มันเป็นหมวกหุ้มคาร์บอนนะครับทุกคน <laughs> ครับ ก็โดยรวม ก็มีประมาณนี้นะครับของแต่ง
ครับผม
ครับผม
แล้ว feel การขับขี่เป็นยังไงบ้าง
feel การขับขี่แล้วครับตอนนี้ก็ขี่หลังจากที่ขี่ประมาณ2-3
ของ 650ตัวนี้
เดือนนะครับก็
ครับ
ตัวนี้มันจะเป็นCBR 650อ่ะมันจะออกเป็น sport touring เนาะพี่ เนาะใช่
sport touring ใช่ครับ
มันจะขับขี่ สบายหน่อยแต่ถามว่าปวดหลังไหมมันก็ปวดนะ <laughs> ใช่
อ๋อ ไม่ได้หมอบมากไม่ได้หมอบมาก
กึ่งกึ่งอ่ะพี่ประมาณกึ่งกึ่งใช่
จริง น้องไปสูงเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ส่ง168ครับผม
168 168ขับได้ผม160ผมก็ขับได้ ผมสูง160นะผมขับได้
เอาพี่ถึง 160เองเหรอ
ใช่ใช่
<laughs> ก็เดี๋ยวมาดูความสูงกันก็ได้อ่ะเดี๋ยว ยืนตรงนี้ก็ได้ไต
นะ
เดี๋ยวจะคล่อมให้ดู นี่
ถ่ายถึงมองให้
ได้ครับพี่ อ่ะ ขย่งขย่งนิดนึงนะทุกคนเนี่ย
168นะครับสองขาถึงพื้น
ถ้า นี่
ครับถ้าเต็มเท้าก็ได้หนึ่งขาเนาะ
ครับผม
ประมาณนี้นะครับ
<laughs> เฮ้ยผม
น้องๆที่สูง160นะครับผมพี่เป็นกำลังใจให้นะพี่ขับได้นะครับน้องๆมันขึ้นอยู่กับเรื่องของเทคนิคในการขับเนาะเราต้องฝึกฝนเยอะๆนะครับมีน้องหลายคนนะครับที่ถามว่าสูงพี่สูงเท่าไหร่อะไรยังไงถึงขับได้เนาะพี่ขับรถค่อนข้างจะบ่อยนะครับฝึกฝนบ่อยๆเนาะ
<laughs> ใช่พี่ อืม
ก็ประมาณนี้นะครับผม
ก็ประมาณนี้
ก็ยังไงฝากติดตามช่องน้องไปนะครับ Spider X1 ด้วยนะครับผมแล้วก็ช่องนายมะตูมนะ
ครับ
FC น้องไปถ้าเข้ามาดูก็ติดตามพี่ด้วยเด้อ
เอาแค่นี้ใช่ไหมพี่
ครับผมประมาณนี้
<laughs> ประมาณนี้ ก็มีอย่างอื่นถามอีกไหม
ไม่มีแล้วนะ
<laughs> ไม่มีแล้วเหรอ
ไม่มีแล้วนะฮะก็เดี๋ยวรอดูคลิปนะครับผมกับน้องไปที่จะ
เออ
collab กันเรื่อยๆนะครับผมวันนี้ก็ว่างๆมาขับรถเล่นด้วยกันเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปไหนเดี๋ยวรอติดตามนะครับผมรับรองว่าสนุกและมันแน่นอนนะครับผม ฝากติดตามด้วย
ครับ
สวัสดีครับ
ไป